สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะบอกเล่าถึงผลงานประสบการณ์และความรู้ทางศาสตร์ฮวงจุ้ยของปรมาจารย์วรัตนัทอัศวลโกวิทนะคะ
อืม
ถึงแม้ว่าอาจารย์จะไม่อยู่แล้วนะคะ อาจารย์ก็ยังทิ้งมรดกเป็นความรู้ต่างๆให้เรานะคะหนังสือหลายเล่มนะคะ
อืม
แล้วก็
ครับ
เทปต่างๆนะคะที่ทางทีมงานเคยได้อัดไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นการตรวจบ้านการสอนบ้านนะคะ
อืม อืม
ก็ยังมีเรื่องราวเหล่านี้ไว้ ให้เราได้ศึกษาต่อไปอืม
อ่า ปัจจุบันนี้เราก็ทำ ดำเนินตามเจตนารมณ์ท่านอาจารย์ที่จะเผยแพร่ความรู้ฮวงจุ้ย
ค่ะ
ที่ถูกต้องให้กับลูกศิษย์หรือว่าให้กับคนที่สนใจ
บุคคลทั่วไป
เรียนฮวงจุ้ยนะครับว่าฮวงจุ้ยเป็นยังไงฮวงจุ้ยที่แท้จริงเป็นยังไง
ค่ะ
การใช้ฮวงจุ้ยในชีวิตแล้วทำให้ชีวิตดีขึ้นยังไง
ค่ะ
นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าทุกวันเสาร์
อืม อ่า
ตั้งแต่บ่ายช่วงบ่ายนะคะ
อ่า
ตั้งแต่เที่ยงวันเป็นต้นไปนะ หรือว่าจะเป็น คอร์สเร่งรัดนะคะ ในที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขาซึ่งเราก็
อ่า
จะจัดเป็น ระยะระยะไปนะคะตามวันเวลาที่เหมาะสมนะ
เออ
แล้วก็เลือกหัวข้อนะคะ เลือกเนื้อหาที่จะให้ทุกคนได้ประโยชน์ที่สุดนะคะในแต่ละกลุ่ม
เหมาะสม ใช่ใช่
เช่นในเดือนนี้นะคะ เราก็ตั้งใจไว้แล้วว่าเราจะมีเรื่องของ คอร์สที่จะเรื่องเกี่ยวกับการจัดบ้านนะคะ
อืม
ในยุคเก้า สอนจัดเลยอืม
ก็ ใช่ก็จากประสบการณ์แหละที่พวกเราไปตรวจงานมาไปตรวจฮวงจุ้ยกับท่านอาจารย์มาเป็นสิบปีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังตรวจอยู่นะ แต่ว่าพอไปตรวจแล้วเนี่ยเราก็เจอพบว่า บางครั้งเนี่ยมันเป็นปัญหาในเรื่องของการจัดวางการจัดเรียงที่ที่ถูกต้อง
อืม ค่ะ
หรือการเรียนการสอนเองก็เหมือนกันที่เราผ่านมาเนี่ยโอ้โหเราสอนมาหลายปีนะ มันจะเป็นในเชิงวิชาการมาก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 เลยแหละหมายว่านะถ้ามัน
อืม
คนที่สนใจที่มีพื้นฐานความรู้แล้วมันจะนำไปใช้ต่อยอดได้ แต่ถ้าคนที่ เริ่มใหม่เลย เริ่มจากศูนย์อย่างเงี้ยไปเรียน
คือจะงงมากว่างั้นอืม
เออมันมันเหมือนกับว่าเราเร่งเอาความรู้สิบปีมาบีบให้มันจบภายในสามวันอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าคนที่ไม่เก็ตเลยก็อาจจะเวอร์เวอร์หน่อย เที่ยวนี้จากประสบการณ์จากการสรุปของพวกเราแล้วก็จากการ
อืม
ทำความคิดเห็นของคนรอบๆข้างเนี่ยเขาก็เลยแจ้งเรามาว่าเขาอยากเรียนรู้ฮวงจุ้ยที่แบบ นำไปใช้ประโยชน์ได้เลย เรียนวันนี้กลับไปพรุ่งนี้จัดบ้านได้เลย รู้ว่าเอาไหนควรใช้อันไหนไม่ควรใช้ อ่ะ อย่างนี้เราก็รังสรรค์คอร์สมาให้เอาง่ายๆนะครับ ใช้เวลาสองวันกับหนึ่งคืนนะ เพราะว่ามันจะต้องเรียนเยอะหน่อย มันมีหลายห้องนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ตามก็พยายามจะสอนให้มัน cover ทั้งหมดนะครับ อย่างน้อยช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วก็นำไปจัดบ้านให้มีชีวิตที่ปังในยุคเก้านะแล้วก็มีความราบรื่นในชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนอย่างที่ท่านอาจารย์บอกนะครับหรือว่าปัจจุบันเนี่ยพวกเราประสบปัญหาด้วยตัวเองเราก็คงรู้แล้วแหละว่าปัจจุบันเนี่ย
อืม
มันดูเหมือน
จะดี
เออแต่ว่ามันฝืดเคืองมากนะมันมันมี
ถูกต้อง ทุกอย่างชะลอตัวหมดนะคะ
เออมันดูแบบอะไรแบบมันหนืดหนืดเล็กลงยอดขายน้อยลง
ค่ะ
แต่ค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นสภาวะอย่างนี้เหมือนที่ท่านอาจารย์บอกว่าในยุคเก้าเนี่ย
อืม ง่ายที่สุดเนี่ยนะป๋าเรารู้ได้เลยว่าทุกครั้งที่เราช้อปปิ้งหรือว่าออกไปทานข้าวนอกบ้านนะคะหรือว่าซื้อของเนี่ย
อืม อืม
เงินจำนวนเท่าเดิมเนี่ยแต่ว่ามันได้ของน้อยลง
ได้ของน้อยลงเออ
หรือช้อปปิ้งจำนวนเท่าคือของใช้จำเป็นเนี่ยเท่าเดิมนะ
ถ้าจะเอาของเท่าเดิมอ่าแต่ว่าจ่ายเงินเยอะขึ้นใช่
แต่จ่ายเงินเพิ่มมากขึ้น อันนี้เนี่ยมันก็ทั้งหมดรวมๆกันนะคะทั้งสภาวะเศรษฐกิจโลกด้วยแล้วก็
เออ อ่า
สภาวะบีบคั้นต่างๆด้วยแล้วเราก็
นะ แล้วมันก็จะ
ยังจะไม่จบแค่นี้นะมันยังจะรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าย่างเข้ายุคเก้าเนี่ยก็บอกแล้วนะจะอยู่ในภาวะที่ข้าวยากหมากแพงนะคะ
ใช่แล้วมันจะหนักขึ้นอีกนะมันจะหนักขึ้นอีกใช่ใช่ ใช่ เออนะเพราะฉะนั้นท่านอาจารย์อ่าท่านอาจารย์หมาเนี่ยเตือนเราไว้แล้วตั้งแต่ก่อนก่อนจะเข้านะ ก่อนจะเข้ายุคเก้าประมาณหลายปีเราจะเป็น ทีมแรกๆหรือว่าท่านอาจารย์เป็นบุคคลแรกๆที่พูดถึงการเปลี่ยนแปลงในยุคเก้าให้พวกเราเตรียมตัวในยุคเก้าท่านอาจารย์เตรียมตัวให้ที่รีสอร์ทของชื่อบ้านภูเขามีการทำ
ค่ะ อืม
ฮวงจุ้ยที่ดึงประสานพลังในยุคแปดกับยุคเก้าให้มันต่อเนื่องกันคือทุกอย่างนี้ท่านอาจารย์เตรียมตัวไว้ให้พวกเราแล้วนะครับเหลือแต่ว่าพวกเราเนี่ยเลือกไปใช้หรือว่าเลือกนำไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์ หรือการกระทั่งใช้เคล็ดง่ายๆที่สามารถทำได้ที่บ้านนะ
อ่าเหมือนที่ที่เราเล่าเมื่อวานที่เราบอกเมื่อวานไปนะคะก็คือการใช้พรมแดงพรมเขียวหน้าประตูนะวันนี้ก็ต่อด้วยพรมเลยละกันเพียงแต่ว่าสีแดงสีเขียวเหมือนกันแต่ใช้อีกหนึ่งแห่งนะคะ
เดี๋ยวอันเนี้ยเรา อืมอืมอืม อ่า ใช่ อ่า อ่า
อ่ะให้ปาเล่าเลย
เอาเลยแม่เลยแม่เริ่มเลย
เอาก็เริ่มที่นะคะโต๊ะอาหารนะคะซึ่งในยุคเก้านี้นะคะท่านอาจารย์ก็บอกเลยว่าดีที่สุดควรจะมีแผ่นรองจานนะคะ
อ่า อ่าแล้วแมปเพจเนี่ยนะภาษาฝรั่งเขาเรียก
เป็น ใช่ค่ะ plate mat
เออเพจแมป
ค่ะผ้ารองจานนะคะก็ใช้สีแดงกับสีเขียวเช่นเดียวกันแต่เราจะใช้สีแดงอยู่ข้างใช้สองผืนนะคะคือผืนสีแดงอยู่ข้างล่างและผืนสีเขียววางทับข้างบนเห็นหรือไม่เห็นก็ได้ขนาดเท่ากันก็ไม่มีปัญหา
อืม
หรือบางคนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาอยากจะเขียวในกรอบแดงนอก
อืม อืม
ก็น่าจะยังได้เหมือนกันนะคะก็แล้วแต่ชอบละกันเพียงแต่ว่า
ได้ อ่ะ หรือถ้านึกไม่ออกหรือว่าทำไม่ถูกก็ดูที่เพจห้องเคล็ดอาจารย์หมานะครับถ้าอาจารย์ทำไว้ให้จำนวนหนึ่งนะสร้างไว้แล้วก็ประจุพลังไว้ให้สำหรับลูกศิษย์ที่ใช้แหละนะแต่ว่าแต่ว่าต้องบอกนะอย่าไปเหมือนป๋านะได้มาได้มาต้องใช้นะ
อืม ค่ะ ก็ไปสอบถามได้ ยังไงคะ
ป๋านี่กลัวมันเปื้อนได้มาได้มาปูใช่ไหมเวลาจะกินข้าวยกออก
อ๋อโอเค ค่ะ ก็เก็บไป
เอออาจารย์ก็ด่านะวันนั้นบอกได้มันต้องมันต้องใช้
อาจารย์บอกไม่ได้ ตอนนั้นตอนนั้นนะคะที่อาจารย์บอก
สกปรกก็ล้างก็ไปทำความสะอาดซะ
ก็ ก็ซักเก็บหรือเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะคะถ้าบอกว่าเหลือทนแล้วนะ
อืม อ่า เลอมันโทรมแล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วกัน
ก็เปลี่ยนเลยนะคะไม่มีปัญหาแล้วอาจารย์ก็บอกแล้วนะ
เอ้ยแต่มีมีบ้านนั้นฉลาดนะเอาเอาไปเคลือบไม่ใช่เคลือบหรอกเอาไปเอาไปเหมือนแลบไว้
แล้วไม่ คือ อาจารย์ก็บอกว่าไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าเวลาแรปอะ ถ้ายิ่งมันเกิดเงาสะท้อนนะก็ไม่ได้นะคะคืออย่างนี้
อืมอืม อืมอืม
โต๊ะอาหารเนี่ยเป็นโต๊ะที่ให้พลังของ เอ่อ ให้พลังของการเลี้ยงดูครอบครัว
อืม
ถ้าพูดถึงว่าโต๊ะอาหารจะเกี่ยวข้องกับการเงินหรือว่ารายได้เนี่ย ก็จะเป็นรายได้ที่จะนำมาใช้จ่ายในครอบครัว
อืม อ่า
ได้พอหรือไม่ก็จะอยู่ที่โต๊ะอาหารหรือถ้าคุณค้าขายนะคะ
อ่า
กำไรที่คุณจะได้มาแล้วก็นำมาใช้จ่ายในครอบครัวในชีวิตประจำวันเนี่ย
อ่า
ก็จะอยู่ที่โต๊ะอาหารนี่แหละ
ใช่นะ
ทีนี้ถ้าคุณตกอยู่ในภาวะที่ชักหน้าไม่ถึงหลังนะ เงินใช้ต่อเดือนเนี่ย ไม่ ไม่ cover เดือนสักที คุณต้องตรวจดูที่โต๊ะอาหารเป็นอันดับแรกเลย
ใช่นะเช่นมันมองจากประตูหน้าเห็นโต๊ะกินข้าวไหม
ว่า อืม ค่ะ
อันเนี้ยเป็นข้อเสียหายใหญ่เลยนะที่ส่วนใหญ่จะเป็นกันทุกบ้าน
อืม ค่ะ
นะครับพอถ้าเราเปิดประตูบ้านเข้ามาแล้วเจอโต๊ะกินข้าวเลยเราจะเป็นคนเอาภาษาง่ายๆเรียกว่าฟุ่มเฟือย
อื
ใช้ชีวิตใช้เงินที่หามามันจะหมดไปกับการกินอยู่อาศัย
ม อะไรก็ไม่รู้
รสนิยมรองเท้าคู่สามหมื่นเกงตัวสี่หมื่นอะไรเงี้ยเออ
<gasps> ใจหายค่ะ
นะ
ใจหาย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้แหละ
<laughs> โอเค
หรือว่าไปเที่ยวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่าเนี่ยมันจะหมดไปกับการกินอยู่อาศัยและการใช้ชีวิต
<laughs> อ่า นี่ ข้อสำคัญนะ อาจารย์เคยบอกนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปิดประตูเข้ามาแล้วเห็นโต๊ะอาหาร หรือว่าโต๊ะอาหารอยู่ใกล้ประตูหน้ามากๆแล้วนะ
อืม
คุณจะอ้วนบอกเลยเพราะว่าคุณจะคิด
ใช่ใช่เนี่ยดูดิ
<laughs> เห็นเหรอ
เห็นไม่เห็นหรอกแต่ใกล้
<laughs> โอเค อ่ะ ถ้าเห็นจากประตูหน้านะคะ น้ำหนักคุณจะเพิ่มขึ้นง่ายง่ายและไวมากนะ
อ่า อ่า
แล้ว การควบคุมน้ำหนักใดๆเนี่ยก็จะไม่ได้ผลเพราะว่าเห็นสิ่งใดก่อนก็จะคิดถึงสิ่งนั้นแหละ
ยากยากยาก
เพราะฉะนั้นเข้ามาปุ๊บเห็นมันก็จะคิดถึงเรื่องการกินก่อนอันดับหนึ่งนะคะ
อ่าอ่า อ่า
อันดับที่สอง อยู่ในตำแหน่งที่รั่วไหลหรือไม่นะคะเช่น
อ่า อันนั้นก็
ตั้งข้างๆประตูที่ เอ่อ หน้าต่างที่เป็นเสมือนประตูนะคะ หน้าต่างบางยาวจรดพื้น
อืม
หรือว่าเป็นประตูด้านข้าง ประตูกระจกใส
อืม
เพราะว่าเอาไว้มองวิวข้างนอกนะคะมองสวนด้านข้างเนี่ยนะคะ
เออ
อันนี้ก็คือรั่วไหลมากเกินไป
เออ นะ
นะ วิธีการแก้ไขก็ง่ายๆนะคะ
อ่ะส่วนเรื่องการตั้งโต๊ะอาหารนี่เรามีสอนไปแล้วล่ะย้อนกลับไปดูได้อีกทีนึงแล้วกันแต่ว่าวันนี้เรากลับมาคุยถึงแผ่นรองจานก่อนนะในหนึ่งโต๊ะอาหารเนี่ยนะครับสมมุติถ้าบ้านคุณอยู่กันหลายคนเนี่ย
อืม ค่ะ ใช่
ควรเอาวางไว้เลยนะให้มันพร้อมทานได้เลยไม่ต้องเก็บนะครับ
เอา เอาเป็นว่าอย่างนี้ บนโต๊ะอาหารเนี่ยควรจะจัดให้สวยงามแล้ววางดูเหมือนลักษณะว่าพร้อมทานอยู่เสมอจะเป็นลักษณะของความอุดมสมบูรณ์ถูกไหมคะอืม
อ่ะ เออ ใช่ นะครับในยุคเก้าอาจารย์กำหนดไว้ให้วางทั้งวางสี่ชุดเลยนะครับ
ค่ะ หมายถึงว่าไม่ว่าคุณจะมีสมาชิกในบ้านเท่าไหร่
อ่ะ
คุณวางเก้าอี้ไว้ที่โต๊ะอาหารเนี่ย สี่ตัว
สี่ตัวครับแล้วก็วางแผ่นรองจานไว้สี่ที่เหมือนมีคนนั่งทานสี่คนนั่นแหละครับ
อืม ค่ะ
ให้ให้ให้พร้อมเลย
ถ้าตามปกติ วิชาเดิมๆของเราเนี่ย เราก็จะมีจานช้อนส้อม คือเซตเป๊ะเซตเป๊ะนะคะ
อ่า ก็ได้อันนี้ก็ได้เราก็ทำเพิ่มไป
อืม เซตเต็มชุด
ได้นะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็สามารถวางตะกร้าหรือว่า กระเช้าผลไม้สวยๆได้นะครับ
จะเป็นผลไม้จริงก็ได้หรือจะเป็นผลไม้ที่ทำจากแกะจากอัญมณีก็ได้นะคะ
หรือ จริงก็ได้ เออถ้าไม่จริงต้องพลาสติกไม่เอานะพลาสติกมันมีพลังน้อยมาก
พลาสติกก็ไม่ได้ เรซินก็ไม่ควรนะคะ
เออนะควรจะเป็นอัญมณีที่แกะนะครับเป็นรูปผลไม้เป็นรูปข้าวโพดอะไรเนี่ยได้หมดที่เป็นของกินเนี่ยได้หมดเลย
อืมหรือว่าเป็นลักษณะของคริสตัลนะ
อ่าก็จะทำให้เรามีการทำมาหากินที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ มีเงินพอที่จะเหลือเก็บหรือว่ามีกำไรมากพอที่จะเอาไว้เก็บ
เคล็ดบนโต๊ะอาหารเนี่ยรวมไปถึงลักษณะอัญมณีที่เป็นเหมือนอาหารจริงๆนะคะ
อืม น่ะ
ไปดูได้ที่ห้องเคล็ดหรือว่าที่
อ่า
รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขาใน อัญมณีในห้องบ้านอัญมณีนะคะ
ครับ
ก็จะมีที่หมูสามชั้นเอยปลาเอยเม็ดถั่วเอยผักเอย
อืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถจะนำมาจัดแต่งบนโต๊ะอาหารได้เช่นเดียวกัน
อ่ะ
สิ่งที่ไม่ควรจะมีเลยบนโต๊ะอาหารคือ
มีด
กระปุกยา
กระปุกยาโอ้มีเยอะมีเยอะมีเยอะ
โอเคมีดมีด <laughs> ได้ใช่อาวุธไม่ควร
คือมีดมีดนี่ไม่ เออวุ้นไม่ควรของแหลมนะ
หมายความว่าหมายถึงปาหมายถึงมีดที่ตัดสเต็กอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อันนั้นก็จริงๆก็ไม่ควรนะ
ก็ควรจะไม่ให้วางอยู่ในนี้แค่ช้อนส้อมพอแล้ว
ช้อนส้อมพอแล้วนะครับ
หรือตะเกียบนะ
เออ
เวลาวางตะเกียบเนี่ยยังวางตรงๆไม่ได้เลยนะถือว่าเป็นพิฆาตกับคนอื่น
เออ ต้องระวัง
ก็ต้องวางด้านข้างวางด้านยาวอย่างนี้นะคะอืม
อืม นะแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ที่
รายละเอียดเยอะอยู่
เออที่คุณก้อยบอกแหละแล้วก็ส่วนใหญ่ชอบเอาปุกยามาวางไง
ค่ะ
กลัวลืมกินยาไง
ถูก
เออหรือรวมไปถึงกระปุกวิตามินต่างๆด้วยนะไม่ใช่เฉพาะยานะอาหารเสริมก็ไม่ดีนะ
อ๋อแล้ววางข้างๆให้เห็นชัดเจนตลอดเวลาก็ไม่ได้นะคะจริงๆแล้ว
ก็ไม่ดีเออควรจะมีลิ้นชัก
ควรจะอยู่ในลิ้นชัก
ควรจะมีตู้อะไรเก็บให้มันมิดชิดแล้วกัน
นี่ถ้ารวมถึงตู้เก็บยาเนี่ยจะมีสัญลักษณ์เป็นตู้เก็บยาก็ไม่ได้นะ
อ่ะ เอออ่ะ
ควรจะเป็นตู้แต่ไม่รู้ว่าเก็บยาถ้าคนนอกเข้ามาไม่รู้ว่าเก็บยาเนี่ยดีที่สุดนะคะ
นี่ เห็นไหม นี่แค่เรื่องโต๊ะกินข้าวนะครับเนี่ยการรายละเอียดที่สอนแบบนี้หรือว่าการจัดบ้านแบบนี้นะครับก็จะถูกบรรจุอยู่ในคอร์สหลักสูตรเร่งรัดนะจัดบ้านให้ปังในยุคเก้านะครับที่รีสอร์ทของชื่อบ้านภูเขาวันที่ยี่สิบสอง
ค่ะ อืม ค่ะ
ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับ
เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะเราจะเริ่มเรียนที่ครึ่งบ่ายของวันเสาร์นะคะ
เสาร์อาทิตย์นะ อ่า
ตอนค่ำก็เรียนนะ
แล้วก็ไปจบ อ่าก็จบกันประมาณสักสามโมงสี่โมงวันอาทิตย์นะครับ
แล้วก็ สี่โมงเย็นประมาณนั้นนะคะ
ก็อยากจะเชิญชวนนะมีพื้นฐานหรือไม่มีพื้นฐานสามารถไปเรียนได้นะครับ
อืม
เรียนแล้วจับนำมาใช้ประโยชน์ได้อันนี้รับรองป่ารับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมช่วยท่านอาจารย์เนี่ยแค่พื้นฐานก็สามารถทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี
มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแน่นอนถูกต้อง
นะ
อ่ะ
อ่ะอันนี้ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะครับ
ค่ะ
อ่าหรือว่า
ถ้าทนไม่ได้นะคะถ้าทนไม่ได้ไม่อยากเรียนแล้วนะคะ
เออ
ก็บอกทีมงานก็ได้นะคะเชิญทีมงานไป
เออจริงๆไปตรวจบ้านเลยก็ได้นะครับ
ค่ะให้ตรวจบ้านเพราะว่า ณขณะนี้เนี่ยเรา แก้ให้ทุกหลังเท่าที่เราจะทำได้เลยแหละ
เออนะก็
ทุกสิ่ง
เราตรวจอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพและปริมณฑลนะครับทั้งลูกศิษย์เก่าแล้วก็ลูกศิษย์ใหม่ก็ตรวจได้นะครับหรือใครที่เคยตรวจแล้วอาจารย์ไล่ออกบ้านเราก็พยายามจะเอาหัวไปแก้
ค่ะ
เราพยายามจะไปไถเพื่อจะแก้ไขให้นะครับคนที่กลัวว่าอาจารย์ตรวจแล้วจะแก้ย้ายเนี่ยนะครับเราบอกแล้วว่าเรามาเพื่อทำหน้าที่ช่วยเหลือนะครับวิชาท่านอาจารย์ย้อนกลับไปใช้เมื่อสมัยเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาทุกคนเนี่ยยังไงท่านอาจารย์ก็ช่วยแก้ไขให้
อืม ค่ะ งัดมาทุกพื้นฐานวิชานะนี่เป็น
บรรเทาบรรเทาเบาบางความทุกข์ความลำบากในยุคเก้านะ
ก็ ก็บอกเลยว่า เอ้ย บางคนแบบว่า หู ไปตั้ง ห้าหก คนเลยเหรอ อะไรนะ
เออ
คนอื่นเนี่ยเขาไป เขาไปคนเดียวเท่านั้นนะ
ใช่ใช่
ของเราเนี่ยเราชอบนะคะ
ต้องไปสุมหัวกัน
เออ ใช่ ไปเป็นทีมงานไปสุมหัวกันนะไป
เออสุมหัวกันแล้วเถียงเถียงกันด้วยนะ
ไปคุยกันก่อนนะ ไปคุยกันก่อนว่า
เออ
เอ้ย จะ จะทำอะไรแค่ไหน ใช้วิชาแนวทางไหนดีไหมที่ดีที่สุดนะคะ
อ่านะก็ถ้ากรุงเทพปริมณฑลก็ติดต่อมาตาม
ค่ะ
ไอ ดี นะที่เขาเขาแปะไว้ให้ในลิงก์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีทั้งทั้งคุณตาโตก็มาช่วยดูนะคุณแตงด้วยแล้วก็ถ้าต่างจังหวัดต่างประเทศก็ติดต่อทางป๋ามานะครับ
อืม
เรามีโปรแกรมนะว่าจะไปกันไม่ว่าจะเป็นทางภาคอ่าราชบุรีนะตะวันตกนะครับ
อีสานภาคตะวันออก
อีสานก็คือโคราชนะบุรีรัมย์สุรินทร์อะไรพวกนี้ก็ขอนแก่นนะส่งมาแล้วกันนะครับ
อืม
แล้วเมื่อกี้นี่แลบๆมานะมีเพชรบุรีแลบมาด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าทางใต้เนี่ยทางใต้เนี่ยเอาไม่เกินไม่เกินหัวหินปรานบุรีเนี่ยนะ
อะไร อะไร เพชรบุรี จริงเหรอ
เออเอาสักไป
หนูอยู่พังงาค่ะป๋า
โอ้โหพังงานี่ไม่ไหวเดี๋ยวไอ้ไกลๆนั่นขอป๋ารวบรวมก่อนนะ
ป๋าคะ แล้วอะไรนะ
ฮะ
ข่าวนั้นไป
น่าน
โอ้โห น่าน
แพร่เนี่ยวันนี้ไม่มาแต่บอกว่า
ใจสั่นเลยน่านแพร่
ไปได้ไปให้นะครับเดี๋ยวจะไปให้แต่ว่าอันนั้นน่ะคงต้องเป็นทัวร์นกขมิ้นนะ
หนองคายอะไรอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยวเราขอจัดจัดระบบกันนิดนึงว่าเราจะต้องไปยาเป็นสัปดาห์เลยก็ค่อยๆเคลื่อนที่ไปทีละนิด
อืม นี่ นี่เรายังนึกถึงลายนั้นอยู่นะ ลายที่อยู่ทะเลอะจำได้ไหมเออ
เออเออ
เขาก็อยากให้เราไป เอาอย่างนี้สำหรับต่างประเทศเนี่ย
อ่ะ
ติดต่อมาบอกไว้ก่อนนะคะ
เออ
ไม่แน่ว่าเราอาจจะหาวิธีการใดๆก็ได้นะ
เออให้ช่วยกันแล้วกันนะว่าว่าทำยังไงให้ได้
ค่ะ ใช่
อ่ะทีนี้ฝากไว้
มีหนึ่งเคล็ด
ใน เกร็ดสำคัญสำคัญหรือว่าเคล็ด
ง่ายๆเลย แต่คิดดูก่อนนะ เพื่อเป็นการเพิ่มเติมความมั่งคั่งร่ำรวยให้มีเพิ่มขึ้นและมากขึ้นทุกปี เราควรทำเคล็ดอาถรรพ์วิชา ด้วยการออกจากบ้านแต่เช้าตรู่
อืม
คำว่าเช้าตรู่ไม่ต้องถามนะว่ากี่โมง
อืมอืม
คือในวงเล็บนะคะ ท่านอาจารย์บอกไว้ด้วยนะ เมื่อเวลาที่พระอาทิตย์เริ่มขึ้นจากขอบฟ้า ในวันปีใหม่หรือในวันตรุษจีนว่า
อืม
อันนี้ต้องรอแล้วนะคะ
อืมอืมอืม
วันใดวันหนึ่งก็ได้ เพื่อออกไปหาก้อนหินก้อนใหญ่ๆ ขนาดที่สามารถยกหรืออุ้มได้หนึ่งก้อน
อืม
และนำกลับมาที่บ้าน เพื่อวางเอาไว้ในตำแหน่งเงินทอง
อืม
โดยที่จะต้องทำการเปลี่ยนหินก้อนนี้ใหม่ทุกปี
อืม
หินก้อนที่ใช้แล้วให้นำเอาออกไปไว้ในสวนหน้าบ้าน
อืม
หรือหากไม่มีที่ที่จะวางได้ ก็ให้เอาหินก้อนนั้นทิ้งไปก็ได้ และหินที่ใช้ต้องเป็นหินกลมมนไม่มีเหลี่ยมคม
อ่านี่ก็เป็นเคล็ดโบราณนะเมื่อก่อนป๋าเคยทำนะ
เดี๋ยวยังไงพอ ใกล้
ไปเอาหินจากห้องเคล็ดมาวางไว้หน้าบ้านก่อน
อ๋อ
ตอนเช้าวันตรุษจีนก็เดินออกไปหน้าบ้านแล้วไปอุ้มเอามาวางไว้นะใช่
โอ้ดูง่าย นี่
เอาก็ต้องรู้จักใช้รู้จักพลิกแพลงบ้าง
ใช่ อะ คือยังไงแล้วเนี่ย
ไม่ให้ไปเดินหาตายเลยกว่าจะหาเจอหินนะ
ไม่งั้นเราต้องไปหมายตาไว้ก่อนนะหมายตาจากร้านไว้ก่อน
โอ้โห เออ
เออคืออย่างนี้ยังไงแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวปีใหม่อ่ะจะนำมาเตือนความทรงจำอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วหินหนึ่งก้อนหินก้อนใหญ่หนึ่งก้อนเนี่ยนะคะเป็นเคล็ดที่อุดการรั่วไหลได้ด้วยนะคะถ้าในชีวิตคุณรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายมากเหลือเกินแล้วก็
อืม อืม
เวลาจะซื้ออะไรเนี่ย อดใจไม่ได้สักครั้งหนึ่งนะคะลองดูนะลองดูนำหินหนึ่งก้อนใหญ่กลมมนเนี่ยแหละค่ะจริงๆแล้วต้องใหญ่สักประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางแปดนิ้วนะคะ
อืม แปดนิ้วอาจารย์บอกประมาณลูกมะพร้าวใหญ่กว่าลูกมะพร้าวนิดหนึ่ง
วาง ใช่ให้วางสกัดพลังไว้ที่ข้างประตูหลังด้านในนะ
อืมอืมอืม
ข้างประตูหลังด้านในด้านไหนที่มันเปิดออกกว้างๆอ่ะเอาวางไว้ด้านนั้นนะคะตรงข้างๆประตู
อืม
ก็ลองดูก็ได้นะ
อ่ะก็ ลดการรั่วไหลนะอ่า
ค่ะก็สอบถามก้อนหินได้ที่ห้องเคล็ดอาจารย์หม่าด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
อ่านี่ก็อาจารย์เขาแหมเดี๋ยวก็บ่นอีกเออ
หาให้ทุกอย่าง หาให้ทุกอย่างแล้วจ้าเออ
หาไม่ได้ไม่มีเอานะเขาเตรียมให้หมดแล้วแหละนะครับ
มีให้ทุกสิ่งหาให้ได้ทุกอย่าง
ไม่ได้ง่ายนะต้องไปเอาที่เมืองกาญต้องไปเอาเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยขนละเพราะว่ามันมันเป็นการเอาทรัพยากรออกมา
ถูก ใช่ อ่ะ ไปดูนะห้องเคล็ดเนี่ยก็เปิดตั้งแต่เปิดทำการทุกวันนะคะประมาณสิบ
สิบโมงเช้า
ถึงสี่โมงเย็นใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ อ่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ